ไม่เสียงไม่เสียงไม่เสียง
นี่ นี่ถือ
เอาไปนว่ากูทิ้งไอ้นี่ลง ไม่ใช้ scope อะ
โทษนะ
scope คูณสาม เฮ้ยเดี๋ยวต้องใช้วะ ใส่ มีอีกาป่ะแหละถามคำเดียวสั้นๆว่ามีอีกาหรือเปล่าบลัดฮาวนะ
ไม่รู้
ไม่เห็นนะครับ
มันน่ายังไม่สแกนหรือเปล่า
มีเสียงตีนใกล้ๆมันได้ยินเสียงตีนใกล้ๆมาก แถวๆนี้แหละ
มันเข้า struc ถ้ามันเข้าเอ่อ structure เมื่อไหร่ปุ๊บ ยิงอย่างเดียวสถานเดียวเลย
มีสิทธิ์ว่าอีปะอีสองปาร์ตี้อยู่ฝั่งนู้นพี่เราจะประทาน
มันก็ต้องเข้าวงมะ แต่แต่สุดท้ายอ่ะนี่คือวงสุดท้ายแล้วเว้ยแต่วงสุดท้ายนั้นต้องบีบ
ถูกวงสุดท้ายวงสุดท้ายอยู่กับเรา วงสุดท้ายอยู่กับเราเนี่ย ต้องบอกว่าโชคดีมากวงสุดท้ายอยู่กับเรา
เอามานี่สิ
อีกฝั่ง
ไอ้ชิบเปิดอันติเฉยเลย
เอาเกีย
ป้าเอ้ย
เห็นอะไรบ้างพี่
ไม่เห็นอะไรเลยเว้ย ต้องกดสแกนมันทำให้นี่เร็วขึ้นเว้ย
อืมแย่ละ
ต้องกดจะกดสแกนมั้ยล่ะ
อย่าเลย
ถ้าสแกนปุ๊บมันรู้เลยนะพี่ว่าเราอยู่ตรงนี้
ใช่ถึงได้บอกไงว่าเอาไง
อย่าอย่าอย่า
ให้ให้ลิงบีบมาก่อนให้ลิงมันบีบมาก่อนพอจัดปะทะพอจัดปะทะแล้วเปิดสแกน
เพราะเอ้ยฝั่งนู้นประธานละ
บวกกันแล้วบวกกันแล้วบวกกันแล้วอีกสองปาร์ตี้บวกกันแล้วพี่อีกสองปาร์ตี้บวกแล้ว
ไปแจไหม
ไม่มันบวกกันตรงไหนมันคำถามเลย
บวก airdrop
เนี่ยทางขวา
มันยิงกันมันยิงกันอยู่ตรงไหน
ทางขวามือกูเนี่ย
เออขวาขวา
มันมันยิงกันอยู่ไกลไกลๆเลยอะ
อยู่แถวๆนั้นอะ
ถ้าโชคถ้าโชคเข้าข้างเราพี่อีกฝั่งหนึ่งที่ลงมาจะเจ็บหนักมาก
เตรียมพร้อมนะ
ขอปีนผมขอปีนดูเลย เจอละ อยู่อยู่ขอบเลยอยู่ขอบเลย
โห
เราห้าเราเอ้ยลงที่เรา เอาไงมิกจะเข้า structure structure ไงไอ้ structure ตรงใกล้ๆไหม
นี่ มันมีตัวอยู่ตรงเนี้ยเอาไหม
เดี๋ยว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 
อยู่ตัวเดียวเลยเนี่ยโดดๆเลยเนี่ย
ไม่ ไม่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 รอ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 อีกรออีกแป๊บนึง
อยู่ข้างบนมันมันอยู่ข้างบนนะนะ
เออเจอแล้ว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  มันยิงอยู่ยิงอยู่
มาแล้วยิงไล่กันมาแล้วยิงไล่กันมาแล้ว
เตรียมพร้อมนะเตรียมพร้อมนะ stand ไว้นะ standby ไว้ เดี๋ยวจะเข้า structure ก่อนเข้าไปข้างในก่อนก็ได้
เข้า
เข้าไปกันเข้าไปกันแล้ววงวงไล่ค่อยออกมา
โอเค วงไล่ก็เนี่ยคือวงสุดท้ายจริงๆแล้วอันเนี้ย
บวกกันแล้วพี่สองปาร์ตี้นั้นอยู่ข้างบน อีกฝั่งหนึ่งมีได้ยินเสียง charge rifle ครับ
นั่นนั่นลงมาข้างล่างแล้วนั่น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  ฉายแล้วฉายแล้วฉายแล้ว
บวกกันแล้วบวกกันแล้วนะบวกกันแล้วบวกกันแล้ว ยิงกันแล้วแตกที่ที่สุดท้ายอ้าว
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> เอ้า
ไอ้เหี้ย
<laughs> อยู่เฉยๆก็แชมป์ได้
ไอ้เหี้ยแชมป์มือสะอาดไอ้สัตว์ แชมป์มือสะอาดพี่
อะไรวะ <chuckles> ตายวงกันเหรอ
แชมป์มือสะอาด
มิกไม่ได้ตายวงเว้ย
ดูดูสิศูนย์ damage
มันแลกกันเองแสดงว่ามันยิงแลกกันเองเมื่อกี้
มิกไม่ได้แลกกันเองกูหนึ่งคิวดูดีๆดิ
เอ้าพี่พี่ปาอะไรพี่พี่ปาระเบิดเหรอ
Arc Star
ปาอาตายี่แปด damage แตกไอ้เหี้ย
เฮ้ยมิกอยู่ในไลฟ์พอดีเลยอ่ะโอ้
อาตา